ถึงรถสวยคุณภาพดีต้องประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำรถสวยๆให้ครับให้กับท่านลูกค้าครับเป็น Nissan Almera ครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทครับผ่อนสบายๆครับแปดสิบสี่งวดโดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับงวดละ ห้าพัน ต้นๆนะครับผมเดี๋ยวพอไปชมรถกันเลยครับผมคันนี้จะเป็น Nissan Almera นะครับเป็นสีขาวไข่มุกนะครับ มาพร้อมอ่ากระทะเดิมๆมาจากโรงงานครับเดิมๆทั้งคันครับผมคันนี้ก็ถ้าลูกค้าก็สามารถ ต้องการที่จะออกรถคันนี้ก็สามารถโทรเข้ามาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เจ็ดครับ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ครับเบอร์นี้สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถามว่าการออกรถใช้เอกสารอะไรจัดกับไฟแนนซ์อะไรก็สามารถโทรเข้ามาหาผมได้ตลอดเลยครับผมแต่ถ้าลูกค้าอยากดูรถนะครับไม่สะดวกเข้ามาที่เต็นท์ก็สามารถเข้ามาหาผมโทรเข้ามาหาผมได้ผมจะขับรถไปถึงหน้าบ้านนะครับกระทั่งการเซ็นสัญญาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดำเนินการให้ฟรีครับฟรีค่าจัดค่าโอนครับคันนี้ครับผม สภาพเดิมๆทั้งคันครับผมสวยครับคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำครับสภาพสวยๆเลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆครับดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับรับรถคันนี้เอาไปเลยครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับฟังไม่ผิดครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับเดี๋ยวจะพามาชมข้างในนะครับ <coughs> ด้านในก็จะเป็นคอนโซลโทนโทนดำนะครับมาพร้อมเล่นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับระบบแอร์ก็จะเป็น manual นะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับหรือ manual นะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันครับผม ติดต่อได้ตลอดเลยนะครับค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆครับผม เปิดทำการทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับผมเต็นท์ของเราก็ตั้งอยู่ที่ติดถนน มิตรภาพนะครับทางจะไปอำเภอบ้านไผ่หรือว่า เต็นท์ของเราก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบขสสามนะครับข้างหลังก็จะเป็นเคอรี่ใหญ่ๆครับหาง่ายครับ คันนี้สวยนะครับ ห้าพัน ต้นๆรับรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ คันนี้ก็ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ทุกอย่างนะครับดูแลให้หมดประกันให้ลูกค้าอีกสามเดือนหรือ ห้าพัน กิโลนะครับผม คันนี้สวยๆครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับกับเต็นท์ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นกับผมเซลตุงครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ